ช่วงนี้ผมแบบดูหน้าฟีด YouTube นะ คือยูทูบเบอร์ต่างชาติ content creator ต่างชาติอะแม่งทำแต่คลิปของเจฟฟรีย์เอปสตีนคือไฟล์ของเจฟฟรีย์เอปสตีนเนี่ยแม่งค่อยๆแบบว่า ค่อยๆแบบออกมาเรื่อยๆออกมาเรื่อยๆแล้วมันมีจำนวนเยอะมากใช่ป่ะคนแม่งก็เข้าไปอ่านอ่านอ่านพออ่านแม่งก็มาทำคอนเทนต์พออ่านมันก็มาทำคอนเทนต์เพราะว่าไฟล์มันมีเยอะมากมันแบบอ่านอ่านรอบเดียวไม่หมดอะสรุปรอบเดียวไม่หมดอะแล้วแบบตอนเนี้ยคือที่กำลังมาแรงมากก็คือมันมีกระแส ใน Twitter ครับที่บอกว่าเขาไปสังเกตเจอคำคำหนึ่งเป็นโค้ดลับคำคำนี้คือคำว่า jerky jerky เนี่ยเป็นภาษาอังกฤษที่เอาไว้ใช้เรียกประมาณเบคอนอ่ะเหมือนเหมือนคำว่าเบคอนอ่ะแต่เขาบอกว่าจริงๆอ่ะมันไม่ได้พูดถึงเบคอนมันพูดถึงเนื้อแต่ว่าใช้คำว่า jerky เป็นโค้ดก็คือมันมีเป็นเหมือนแบบอีเมลที่แบบมีการพูดคุยกันใช่ป่ะแล้วก็เหมือนมีคนส่งอีเมลไปที่เจฟฟรีย์บอกว่าเนี่ยผมเตรียม jerky มาเดี๋ยวเรามากินกันก็คือเขาบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาไม่ได้พูดถึงเบคอนเขาพูดถึงผมเตรียมเนื้อมาเนื้อมนุษย์เดี๋ยวเรามาทำเนื้อมนุษย์กินกัน คือคุณลองไปดูแม่งแบบแม่งแล้วแล้วมันก็คือมันเอามันเอาอีเมลหลายๆอีเมลมาเชื่อมเชื่อมนะว่าทำไมมันถึงคิดว่ามันใช้คำว่ามันคิดว่านะคือมันก็ไม่ได้มีอะไร confirm แต่ว่ามันมันคิดว่าทำไมมันถึงคิดว่าคำคำเนี้ยมันเป็นโค้ดลับสำหรับเนื้อคือเขาเขาโฟกัสว่ามันเป็นเนื้อเด็กด้วยนะไม่ใช่แค่เนื้อคนเป็นเนื้อของมนุษย์ที่แบบอายุน้อยอ่ะคำว่าเนื้อเด็กไม่ได้หมายถึงแบบเนื้อของแบบหมูตัวเล็กๆหรือแบบว่าเนื้อของแกะตัวเล็กๆนะหมายถึงคนเลยหมายถึงคนที่เป็นเด็กอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็คนมันก็เลยเริ่มแบบมีแบบว่าเป็น conspiracy เป็นเหมือนแบบคิดทฤษฎีขึ้นมาว่าแบบเออจริงๆแล้วไอการพูดคุยกันผ่านอีเมลของแบบคนรู้จักของ เอฟ ซี เนี่ยมันน่าจะมีคำที่มันเป็นโค้ดลับอยู่อีกเยอะอะไรแบบเนี้ยคือคือไอไอที่มีเพศสัมพันธ์กับเด็กอะอันนั้นอะชัวร์ๆอยู่แล้วที่มีเพศสัมพันธ์กับนี้มันคือมันมันมันกลายเป็นเรื่องเล็กไปแล้วตอนเนี้ยคือที่คนมันพูดกันถึงในอินเทอร์เน็ตเยอะมันพูดกันถึงแบบว่ามันไม่ใช่แค่แบบว่าไปไปมีเพศสัมพันธ์กับเด็กแล้วมันพูดถึงกินเอาไปบูชายัญแล้วก็นับถือลัทธิซาตานอะไรแบบเนี้ยแล้วก็เขาไปเจอเขาไปเจอร้านพิซซ่าร้านหนึ่งอยู่ในนิวยอร์กหรือในลอสแอนเจลิสไม่รู้คือมันเป็นร้านพิซซ่าที่แบบอยู่กลางเมืองเลยแล้วก็ทำโปรโมทในสื่อออนไลน์แบบปกติเป็นเหมือนร้านพิซซ่าปกติเลยแต่ว่าถ้าคุณกดเข้าไปดู ไอ จี ของร้านพิซซ่าเหมือนเป็นโซเชียลมีเดียของร้านพิซซ่าร้านเนี้ยแม่งไม่มีพิซซ่าเลยเว้ยแม่งมีรูปเด็กแบบโดนมัดโดนนู่นโดนนี่อะไรแบบเนี้ยแล้วคือแม่งเคยมีข่าวว่าอยู่ๆก็มีผู้ชายคนหนึ่งถือปืนเป็นอาก้าหรือ เอ็ม สิบหก อะไรไม่รู้เข้าไปกราดยิงในร้านพิซซ่าแล้วก็โดนตำรวจจับแล้วเขาก็คาดการณ์กันว่าอันเนี้ยมันเป็นการสร้างสถานการณ์เพื่อจะปิดข่าวว่าร้านพิซซ่าเนี้ยแม่งน่าสงสัยยังไง คือเหมือนคนคนนั้นน่ะถูกจ้างมาเพื่อแบบให้ไปยิงไปไปสร้างสถานการณ์ในร้านพิซซ่านึกออกปะแม่งแม่งก็เลยแบบคือคือตอนนี้แบบว่าถ้าถ้าใครที่ตามข่าวเจฟฟรีย์เอฟสตีนของแบบต่างประเทศนะคือมันเป็นแบบว่าแม่งเป็นเหมือนมหากาพย์แล้วแม่งแบบคอนเทนต์แม่งออกมาเรื่อยๆอ่ะแม่งแบบทำคอนเทนต์เรื่อยๆอ่ะเออจนผมรู้สึกว่าแบบโหแม่งเยอะมากผมก็แบบไม่ได้อยากจะไปแบบว่านั่งดู